สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตนะคะ หมอดูดอกกุหลาบไม่แม่นแม่เอาตังค์นะคะ ไม่ปังไม่ใช่แม่นะคะ วันนี้แม่จิตจะพามามูนะคะ มาขอพรนะคะ พระประธานนะคะที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ พระพุทธชินวรนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังจะเปิดธุรกิจนะคะ การงานการเงินนะคะ มาขอพรพระพุทธชินวรนะคะ ที่วัดอินทารามได้นะคะ เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ด้วยการถวายผลไม้ ห้า อย่างหรือ เก้า อย่างก็ได้นะคะ และดอกไม้สีขาวนะคะ จุดธูปขอพรท่านนะคะ เก้า ดอกนะคะ พรอันนั้นที่เราขอไปนะคะ จะเกิดความสำเร็จผลนะคะ แต่ว่าขอบอกเคล็ดลับนะคะ ถ้าใครจะมาขอพรพระพุทธชินวรนะคะ อย่าใส่ชุดสีดำนะคะ ใส่ชุดสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ห้ามเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าสีดำจะทำให้เราเศร้าหมองนะคะทำให้เราดวงตกแล้วก็ดวงซวยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะมาขอพรก็อย่าลืมมาหน้าที่วัดอินทารามนะคะ ก็มาทำบุญค่าน้ำค่าไฟจะได้หมดหนี้หมดสินบางคนที่มีหนี้ก็มาหยอดตู้นะคะ ค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์แล้วเราจะได้เบาบางในเรื่องการเงินหนี้สินนะคะ วันนี้ขอให้คนร่ำรวยวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย